สิคสบายดีพี่น้องและเอฟซี 3, ทุกคนเนาะเมื่อหนึ่งหกมันพอกับเมษาเล้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเมื่อนี้สาวเมก็ลงมาวัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยลงมาเบิง่พพงพ่อแมนะ่พี่น้องเพิ่นเห็ดเอ่อสาราลงธรรมนะพี่น้องตอนนี้สาวเมกับลงมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราโดยแต่ซาโบยเพลลงมาพี่น้องเมื่อนี้เพิ่งคาเพิ่น,น,น,นไปหาเห็ดแต่จัด เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเมื่อนี้สีมี่ยังกินเนาะพี่น้องว่าสิได้ย,ยังให้พ่อแม่พี่น้องที่ลงมาเห็ดเออสละลงทำได้กินกันเนาะพี่น้องไอเบิ่งกันเลยพี่น้องตอนนี้กัพ่อแม่พี่น้องเข้ากันตอนนี้นจะเห็นอยังสบา,ายสบายที่สบาย,ส,าายสบายที่พ่พี่น้องเรามีกันลังสี่นางสี่นาง,นางยิบนั่งมาให้พี่น้องเัาเบิ่งดู นังพี่น้องก็ยนังมัวนังม้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่แม่พี่น้องม้วนในนังควายเนาะตอนนี้ขีนังใส่แกงนังใส่แกงขี้เล็กแกงขี้เล็กเนาะมีแกงขี้เล็กให้พ่อแม่พี่น้องขี่ลงมาเห็ดบานเห็ดว่าได้กินกันตอนเที่ยงเนาะพี่น้องแกงขี้เล็กตอนนี้ก๊าลังขีลังเท้านาะพี่น้องอันนี้อันนี้ก๊าลังขูดนะพี่น้อง สบายดีขย,ยัยยยนก็จะบ่นคือสิบ่นอยากได้ยินปันได้นาะพี่น้องเพราะว่าได้ยินเสียงเหนตัดเล็กเนาะตอนนี้กำลังหนึ่งเข่ากันเนอะพี่น้อง ผมมียาีหดีๆคาราสาันง่เนได้พี่น้องห้าก็ได้ประมาณนี้าะห้าก็คืน ปลามาพี่น้องมีได้ปลามาปลามากกัมีแกงขี้เล็กมีปลาเนาะเห็ดให้พ่อแม่พอม่พี่น้องเฮาได้กินกันเนาะพี่น้องปลาจากโลก่อนเฮ้ยีโลปลาสี่โลปลายเนาะพี่น้องได้ปลาสี่โลปลายกับจีนมะพี่น้องปลามันหายสี่มีปลามาเห็ดสูพ่อแม่พี่น้องเขากินเนาะแล้วก็มีแกงขี้เล็ก แกงก er oh ิเล็กส่ฟาพยนต์ปลาเธอมาคืออนไรมันคือเต็ดเลยเพิ่ขอสิแป้วหายผ้ายู่ไซสผ้าผ้ายืมอาจารย์จะเอาสัค์ไมคังนีเลยนเเสียลยเปลาพี่เนาะ แล้วท่างไม่จิปากเบไว้ก่อนน้อพี่น้องครับหลับบนหลับช่ตอนเห็ดเลยนะพี่น้องหลับลาหลับส้อยน้องพี่น้อแมนเลยแม่หลับซอยน้องเาดเลยยังไงหลับสรอยหลับซ้อยปลาพี่น้องพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ยังเห็นเ็ดพี่น้องจะล่อขขาถอยแล้วจผิดพงนาอพี่น้องยังไงด่ นดอกไม้ดอกไม้โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ยดอกไม้ยัดมึลงอันนี้คือหนามเดอก้งใส่ในต้นม่วงนะดอกก้าผาเอาใส่เอาใส่บุ้งดอกขาหอมันนี้เยมันอิเผ็ดสิเลยเยใหจโอเค จีนเฮ้ยบุเพ็ดตกเบอร์สามเลยตบุเพ็ดนะไม่เชียึ์ไม่แล้วไปทานนี่เราำพุงแล้วพี่น้องามนะาจานนจ้ กูก็งป no yeah. right. yeah. yeah. ok? uh, uh, yeah. ้คนได้นบจนใเ้นพกมาวง้าุ่รใส่หน่อยแซ่บหน่อยจะร้แซ่บร้ายเนาะสี่มอันนี้เนอามันัก่นนั้าว่าคนกำลังแต่งพาเพีนยนะแต่งพาพีนเนาะกุกม่ยังอย่เบาเบอยงดีเบาเนี่ยคือตีสาลง ลองไปหน่อยนะพ่ะตามากพริกน้าเท่นะหลังสะนียแม่เท่นน้อยน้อยอ้แม่ย่อแม่ย่อพี่น้องกินเนาะ โอ้ยโอ้ยกัเหงื่อแห้งแท้น้าปลายังอาจังน้าป้ากระแสลลี่ลายาพี่น้องมาจั่งนานมดจังนานมดแมนจั่งนานไม่ก่อนจั่งนานไม่ก่อนหั่งนานไม่ก่อ

ไม่ในะไม่ใส่มือมึงใยงใซอไเอาซละาหนแลาเือนมาซมาว่ะมาว่ะมาค่ะนอนอยู่ในเฮือนมาเฮือก็มาซาด้วยน้้มาบเีไบเตะจะไม่ดีอ อนีสวยมากระดาเขาันยังมันนะตอนนี้อันั้นมันเ่งอนมงมงซีมีก่อนด้พี่น้องเอ้ยบอลอันคุ้งไรงนั้นเ่มอนกนซีมีน้องไดใครยุคัวนี่ใส่แนเรียบร้อยเลยไม่พอกมงงง

แบี่น้องเลยสาโปกำลังที่ป้อนข่าวลูกทรายนี่เนาะอย่าไปจับร้อนนะคะ ลงมาบาัดมาบ้าคือเก่าที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องเอ้ยมือนีเไงลงมาจนหอดมือหยุดแต่แล้วพี่น้องจะลงไงลงมาเวลาที่แนแมนโมว์บอกเมื่อได้พันธุ์ผ้ายุดน้องพี่น้องเป็นผ้ายุดจะต้องเก็บึอันนี้นี่แหละว่าผมแมนได้มบอกได้พ่อแมนพี่น้องสกาัดเลยจะยุดแล้วจะผ้าเฮ็ดผูกกันเฮ็ดก็ออกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผูกกัน อย่างจนคาลาจุนคาลาเสตเฮ็ดหมูน่องอันแห้งป้านันนูนยิ้มิ้มแหงแต่ว่าเฮ็ดกับโบง่ามดอกพี่น้องทางบ้านฮะน่ะแต่บ้านอื่นนั่นงามขนาะพี่น้องเพราะว่าคนทางนั้น็คนมันเลยคนเฮาคนมันมากทางนั้นแต่ว่าบ่ฮอดบ้านสีสว่างเนาะพี่น้องบ่ฮอดบ่ฮอดบ้านอันนี้ซะมีเนาะบ้านมีเฮ็ดออกก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแห้งอันนี้รอเฮ็ดดอกเฮ็ดตักกรแห้งเนาะดอกเฮ็ดดอกเฮ็ดก็เหี่ยวแม่นเหี่ยว ก็ทานี่แรกก็ไม่ใช่ไ right. ่อยากได้กัวถามคนอีน้องเว้ยกลัวนักภูมิใจหน่อยต้มงันจืดมากถ้าทะเลแห้ขึ้นมันซมเลยนะถ้าทำกินได้เนาะค่ะอาจารย์ใช่ป่้มเป็นต้มี่สิบไรเงยเดี๋ยวขางนี้แบบสุราเมตย์ปาเนห่ยเออข้าบนตอนถุยมาอะไรป่าเตยป่าเตามีป่าเนี่ บางคนเสื่อมพี si ่น้องเลยมาเด้อพี่น้องเสื่อมเนี่ยเสื่อมเนี่ยเนาะเนื่อมตัดเสื่อได้เสื่อเสื่อใส่หกหญ่อาทำไมฮะเออแต่ยืดตรี้ยชุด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 บาทนคองมาเลยบอกป้ะทีนี้พงนี่เดี๋ยวแซเมี่สะผักเบกไว้ก่อนนะพี่น้องทาไปได้อยากกินมากมากพี่น้องมากินน้กันนี่ ต้มหัวปลาหลักหลับสตรอว์อยนาะพี่น้องไปเบิ่งค่ะแซ่บเนาะพี่น้องปลาเส้นกินปลาเส้นปลาเส้นบ่มีเงินจ่ายเียจ้านี่ซจ้าข้าเจ้าโบ่เจ้าใครลึกถ้าหลักเขาก็จะมาคลายเนี่ยขาดใช่ดาเมื่อแรกก่อนเนาะมื่อแรกเนี่ยประหลักเข่าก็ได้เล่าก็ได้สิเปิดเปิดซื้อบอดี้แน่อยู่มื่อแรกพี่น้องปุ้ยอย่าว่าจะซ้ำอย่าบอว่าจันจันจะเมะบอกไปน้ำจะเมะสิหนักก่อนทั้งที่คนนี่ไป่ค่ยโตกันเลย สี่โลส่โ่โลบะเมามี่ี่โลหาผี่โลห้่อะไรนะสี่ลาสี่โลห่าจ็นสี่โลหะสะ เอาไม่รอดคุณไม่ไหวจัดกระตุนให้น่อยนี่กินย่อลงเองบนนะมาเลยไปฮ้องใกันห้ากับสองตัวใ้กันหนักไปป้อดด้วยเกล็นะกจะหมูกินจะใส่ฟักใส่เขานักใช่ค่ะไปจเบไปกินกินเลย ก็ตั้งใจกันหมด

ฮ้อนอนกาศก็ฮ้อนพี่น้องเลยฮ้อนเงี้ยใอนีน้งชิ้นยอดกเข่าไอ้ต uh, ัวเมย์พี่น้องกินแล้วพี่น้องมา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 มเมามี่นมาาาิาามมม่ ตอนนี้กรลรังพี่น้องเข้ากระรังชิ้นขิงขาวเข้านอกพี่น้องเอ่อเส้นหมี่พาพี่น้องไปรออุ่นรอชุมเอ่อสลาดลมดำเข้าเนาะพี่น้องหลังจากินข่าวแล้วเนาะไปเลยพี่น้องโอ้แกงกิ้เล็กยังลายอยู่เลยบ่ดวงกินแบบเปรตอร่อยพี่น้องเอ้ยสบายดีบ่ดวงสปดิดีย่าหนี่กินข่าวกับโเอิร์นขี้เลกกับูดบาด้วเอิร์กินข่าวพี่น้องเอ้ยเินก อ่านานลุงตุงจัดไปพี่น้องแกงกเล็กมือเลยสบายดีเพี่น้องคนเห็ดเวียยเมือเนภานตากินข่าวพี่น้องเลยผักเทียงผมมีหองกินผมมีองกินไม่ใช้กระบาดพี่น้องไม่ใช้กระบาดกระบไดแล้วเนาะปิดบ้านพี่น้องเลยไปห้ามไปอันมาหาสู่บ้นกระบไดบ้านใกล้กันกับมาหากานก่ะบาดพี่น้องเลยแต่บ่วันี่ไไม่ได้ไปหาก็เจือพี่น้องเดียว จากบ้านเราไม่ก็ไปกับอันบ้านเศราอันเล่ากันยังไปหากันยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นปิดบ้านเนาะถ้าประจําเป็นอะไรก็คือเพิ่นบ่ให้ไปเนาะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะจ้หมื่พี่น้องจ้หมื่สีร้อยเอ็ดตู้ทิปเดียวนี่ยมาสี่หินสามหมากไปทีอยู่ใส่หลังจากเนาะพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ากันแล้วแล้วเนาะ สเม่กผพาพี่น้องเขาออกมาเบิง่งที่ก่าวเวลาเดิมพี่น้องเลยคือสลาลงท้ำมันเฮาเนาะนี่ออแหละพี่น้องก<อ>ำลังชีไก่เออกำลังไก่ชีสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องอันการเทคานเนะาะตอนนี้ทีมงานสางนอนกองอยูไ<ม>่ไหนแห้งโอ้ทีมงานสางพี่น้องเอ้ยอยู่กระท่อมอยู่กระท่อมทำใจพี่น้องเงาไผ่ก็มีพี่น้องมันเย็นดี แดดออกแดดกันห่อนพี่น้องเลยสาโบก็จะเหตุพิ่สางสาโบก็ได้ม่แต่สีเตรียมโตมืออ่ะพี่น้องลางาลางานเม่อเมื่อแล้อง่านีผู้ล่างเนาะเป็นย่างดอกเดี๋ยงเสหากำลังใจนางยิ้มให้ดอก ถ้าผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากบริจาคขากับข่าวกับน้ำกระเซินได้เด้อพี่น้องทำบุญนำกันพี่น้องเอ้ยกำลังได้ผุนบ่ผุนใหญ่ผุนเอาเก่งเข็มเลี้ยวบางหน้างันอะไรได้พี่น้องเอ้ยมาชมคลิปมงคลเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากหลังจากว่าพากันกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วอาผักผ่อนตอนเที่ยงเนาะพี่น้องค่ะ มาคุยกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับซาโบบอลเก่าที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องเอ้ยทางหลังบอลเก่าแมนมองเก่าใช่ผัดตมูเส้นหลังหลังตอนนี้กาทางบ้านเาาท้ากาเทคานกาสิได้ไก่สำเร็จกับน,น้อพี่น้องไก่ก ยังอีกบดนดยังอีกบลายมือเนาะยังอีกบลายมือพี่น้องเอ้เพราะว่าตอนนี้เทสีเทอันคันว่างสีงัวเนาะพี่น้องเพราะว่าสามีได้ถามผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไอ้เงินผูเพิ่นมาดูแลท่างสลาลงถ้ำเนาะพี่น้องค่ะเผื่อว่าตอนนี้กำลังเทสีเทคันคันว่างสีงัวเนาะพี่น้อง แต่ซีนั่นนี่ยแก่บุพคือการออก่ามนเทไปจังซี่แล้วอะไรกันเทตัดแม่เทตัดอีกเนาะพี่น้องกาแล้วการการที่สำเร็จแล้วแหละพี่น้องเราอีกบดนเนาะหายใจออกหายใจเข้าแล้วก็ง่ายง่ายใช่เด็กเล่า ันมาฮอนนี่กับสิได้อำลาผ้าจากพี่น้องไปเพียงเท<ห>่านี้เนาะพี่นอ้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามีสาวลาวเนืเด้อพี่น้องมุงเนียนล่าเอาใส่เล่าของแต่ฮูซื้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ซ่องเม่สาวลาวเนืเด้อพี่น,อน้องฝากเป็นกำลังใจของซาโบน,นำเนาะพี่น้องกับลงวัดกันน้ำกันเนาะพี่น้องสองคนเห็นถ่ายอยู่ในวัดนี่ถ่ายเห็นสามีก็ต้องเห็นซาโบถ่ายเห็นซาโบก็เห็นสามีเนาะ มาฮอดน,นี่กะสิจบลงเพียงตรงนี้พรอกันขิบหน้าเนาะพี่น้องสำ,สำหรับขิบนี้สบายดีสบายพี่น้องสบายดีพี่น้อง